ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็นานะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรอกนะครับ ยี่ห้อนี้ก็นี่นี่เลยครับ WEEBASS ครับผม รุ่นโตเกียวครับเบอร์ก็เนี่ยครับ สามพัน นะฮะพอดีรอกตัวนี้นะฮะที่เป็น FC นะครับส่งมาแก้ แก้งานสายในรอกนะครับมีปัญหานะครับผมก็เลยขออนุญาตน้าเขา ในเมื่อส่งรอกมาให้ผมแก้งานแล้วผมก็สนใจนะครับพอได้จับดูรอกแล้วก็ เป็นรอกที่ก็น่าสนใจดีในราคา ห้าหกร้อย บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวดูนะครับว่ารอกของ น้า FC ที่ส่งมานะฮะ FC จากพังงานะครับ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเริ่มกันเลยนะครับก็ ดูจากกล่องนะครับรอกตัวนี้ก็เป็นรอกยี่ห้อของ WEEBASS ครับ รุ่นโตเกียวนะครับก็เบอร์ สามพัน นะครับเป็นรอก spinning นะครับ ก็ข้างกล่องนะครับก็เขียนนะฮะ มีเรื่องของ ลูกปืนนะครับของรอกตัวนี้ก็คือห้าลูกนะครับแล้วก็บวกอีกหนึ่งลูกตีกลับนะครับ ก็เป็น ลูกปืนสแตนเลสนะครับเดี๋ยวมาดู รายละเอียดในกล่องกันดีกว่านะครับผม โอเค นะครับมาดูทดลองนี่นะฮะ จริงผมก็ได้จับไปก่อนหน้านี้แล้วครับเพราะว่าผมก็ต้องเอา เอาสายที่อยู่ในรอกออกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกล่องออกไปวางก่อน นี่ครับรอกครับก็ รุ่นนี้นะครับถ้าที่ดูนะครับก็ มีอยู่ทั้งหมดหกรุ่นนะครับตั้งแต่เบอร์พันจนถึงเบอร์ หกพัน นะครับครับรอกตัวนี้ก็นี่ครับก็เบอร์ สามพัน นะครับที่ผมถืออยู่ โอเคครับก็ดูนะฮะสีนะครับน่าจะมีสีเดียวนะถ้าที่ผมดูครับก็คือ มีสีนะครับเป็นพื้นสีแดงดำแล้วก็มี ตัดทองนะครับสวยงามครับการออกแบบรูปทรงก็ดูสวยงามดีสีแดงตรงนี้ก็เป็นสีแดงที่ไม่ใช่สีแดงแววนะครับเป็นสีแดงที่แบบว่า สีแดงด้านนะฮะก็นี่ฮะ สวยงามดีนะครับ น้ำหนักก็โอเคอยู่ โอเคนะครับแล้วก็ เท่าที่เห็นก็ ก็สวยครับ แล้วก็นี่นะฮะที่สำคัญนี่นะครับ เป็น ที่ใส่แขนนะครับซึ่งแขนเนี่ยที่ให้มาเนี่ย นะครับเป็นแขน robot สองชิ้นนะครับขยับได้นะครับก็ เป็นแขนเกลียวนะครับในราคา ห้าหกร้อย บาทนี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะฮะโอเค เดี๋ยวนะครับก็มาดูรายละเอียดนะฮะทีละอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขอ อนุญาตใส่แขนไปก่อนนะฮะ โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ดูการหมุนนะครับ ลูกปืนห้านะครับ แล้วก็บวกตีกลับอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็เป็น หกลูกนะครับ โอ้โห การหมุนใช้ได้นะฮะ นี่เบอร์ สามพัน ลื่นมากนะครับ เยี่ยมเลย ใช้ได้ครับ โอเค นี่นะฮะ โอ้ลื่นนะฮะ โอเคครับ เรามาดูรายละเอียด detail นะครับ แขนนะครับ ก็เป็นแขน robot สองชิ้นนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นแขนเกลียวนะครับ หน้า spool นะครับ นี่ครับฝาปิดรอกนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ บานตะเกียงเลยนะครับ เต็มหน้ารอกมากครับ เรามาเริ่มฟังกันที่ เสียงกันก่อนดีกว่านะครับ นี่คือ คลิปเสียงของฝาปิดรอกนะ เวลาที่เราปิดนะฮะ ก็ถือว่าดังพอสมควรนะ โอเค ก็มาดูเสียงนะครับ เสียงของรอกครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าดังนะฮะ ใสนะฮะ โอเคครับ คลิกเสียงโอเคครับ ก็ เวลาที่ปลาลากก็น่าจะดังกังวานนะครับ เรียกเจ้าของนะฮะ ได้อยู่นะครับ สร้างอารมณ์ในการลากปลาดีนะฮะ เวลาที่เจอตัวใหญ่นะครับ นี่ฮะ เสียงโอเคอยู่นะฮะ โอเคครับ มาดูนะครับ ทีละส่วนเลยนะครับ ก็แขนนะครับ ที่เป็นแขนกว้างหรือ แอร์เบล ตัวนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ดู จับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับในการเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ก็ถือทำได้ว่า ก็ไม่แพ้รอกที่ราคาสูงๆนะครับ นะฮะ คมดีนะฮะ เปิดปิดหน้ารอกชิบชับชิบชับเลยนะฮะ แน่นครับผม โอเคครับ มาดูส่วนของตัว spool นะครับ ก็ เป็นพื้นสีดำนะครับ แล้วก็ขอบตัดด้วยทองนะครับ แล้วก็จะมีการเซาะร่องน้อยๆเนี่ยฮะ เป็นร่องตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เซาะออกไปนะครับ แค่เซาะออกไปนิดหน่อยนะครับ ตรงขีดเนี่ยฮะ ซึ่งเพื่อส่งผลให้ spool ตัวนี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับ spool ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ จุสายได้ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดว่าตัวนี้จะจุสายได้เท่าไหร่นะครับ ตรง ฝาปิดรอกตรงนี้นะครับ ขอบ spool เนี่ย เอ บี เอส ก็มีทำให้ลาดเอียงไว้นะครับ น่าจะช่วยในเรื่องของการส่งสายนะครับ ขอบสีทองตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ น่าช่วยเรื่องของการส่งสายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการหมุนนะครับ การขึ้นลงนะครับของ ในเรื่องของการเก็บสายนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะฮะ นะครับไม่หยาบเลย งานละเอียดเลยนะครับตัวนี้ เยี่ยมครับเห็นไหมครับขึ้นลง smooth มากๆนะครับไม่มี ผงผางครับสามารถเรียงสายนะครับในรอกได้อย่างสวยงามนะฮะ โอเค ครับ body นะครับเบอร์ สามพัน นะครับ นี่ดูสิครับใหญ่โตมโหฬารดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับการออกแบบรูปทรงนี่ก็ดูสวยงามนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะใหญ่ ใหญ่จริงๆครับโอ้โหใหญ่มากนะครับดูแข็งแรงดูแข็งนี่ดูก็ดูก็ดูแข็งแรงมากๆนะฮะ นี่ฮะ โอเคครับมาดูรายละเอียดของตัว ตัวรอกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูข้างกล่องนะครับ นี่นะฮะก็ ข้างกล่องนะครับรอบตัวนี้นะครับรอบของ รอบตัวนี้ก็คือรอบอยู่ที่ ห้าจุดสองต่อหนึ่งนะครับลูกบอลนะครับห้าบวกหนึ่งก็อธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็ ผ้าเบรกนะครับจริงๆแล้วผมดูรายละเอียดเนี่ย น่าจะมีด้วยกันสามแผ่นเป็นผ้านะครับผ้าสักหลาดนะครับบวกกันสามแผ่นนะครับซึ่งเบอร์ สามพัน เนี่ยน่าอยู่กำลังเบรกอยู่ให้มาที่อยู่ ประมาณอยู่ที่หกกิโลนะครับแม็กซิมัมอยู่ที่หกกิโลนะครับก็เหลือเฟือครับ ทีนี้นะครับก็มาดูนะครับ ตัว น้ำหนักนะครับน้ำหนักที่ผมดูมาเนี่ยเบอร์ สามพัน เนี่ยจะอยู่ที่ราวสองร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับอยู่ราวสองร้อยหกสิบห้ากรัมก็ถือว่า กำลังพอดีครับกำลังบอกรอกเบอร์ขนาดนี้นะครับก็กับประกบรอกกับประกบกับคันใหญ่ๆนะครับก็น่าจะ ไม่ว่าจะเป็นงานน้ำจืดนะครับเรื่องชะโดกระพงหรือว่าช่อนก็น่าจะโอเคครับถ้าเรื่องเอาไปตี ชายฝั่งก็ ก็น่าจะโอเคครับในเรื่องของ การแคสเหยื่อนะครับ รอบก็ ห้าจุดสองต่อหนึ่ง ก็ การสร้างชั้นเหยื่อก็น่าจะสวยงามครับผมรอบก็การหมุนหนึ่งรอบครับตัวนี้ก็จะหมุนไป ห้าจุดสอง นะครับ ห้าจุดสอง รอบนั่นเองนะครับก็อยู่ราวประมาณหนึ่งเมตรได้ครับการหมุนหนึ่งรอบครับผมการเก็บสายเข้ามานะครับ โอเคมาดูเรื่องของสายบ้างครับที่จุในตัว spool นะโปร spool เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่น่าดูเลยนะฮะลึกนะครับ มาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้สาย pe เนี่ยมันจะจุสายได้ยังไงนะครับสายเท่าไหร่นะครับได้กี่เมตรนะครับนี่นะครับเบอร์ สามพัน นะครับ น้ำหนักนะครับสองร้อยหกสิบห้ากรัมเห็นไหมฮะรอบ ห้าจุดสองต่อหนึ่ง นะครับลายก็คือถ้าเกิดว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ศูนย์จุดสองแปด เนี่ยสามารถจุสายได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดพื้นที่หน้าตัดของสายนะครับที่นำมาใช้ในรอบไม่ว่าจะเป็นสายหรือสาย pe เนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม เนี่ยก็จุได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถ้าเกิดจุด ศูนย์จุดสามแปด ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรค่อนข้างที่จุได้เยอะนะครับถ้าเกิดเราใช้สาย pe ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง เนี่ยก็อยู่ราวเกือบกับสองร้อยเมตรเลยนะครับค่อนข้างที่จะจุสายได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับผม โอเค แขนตัวนี้นะครับ ก็ที่บอกไปเป็นแขนเกลียวนะครับ ในราคารอกในราคา ห้าหกร้อย บาทนะก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ อพอเราขันไปแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะ นี่ฮะมันมันแน่นครับ เขาทำได้ดีครับ แน่นครับไม่มีโยกนะฮะเวลาที่เราหาแคสเหยื่อก็ รู้สึกถึงความแน่นนะครับ ในการหมุนก็ให้รู้สึกถึงความลื่นนะครับ ในการเก็บสายนะครับขึ้นลง ก็ถือว่าทำได้อย่างโอเคครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคา ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ เหมาะ น่าใช้งานอยู่นะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมก็โอ้โหชอบ WEEBASS ก็ทำรอกออกมาได้ดีนะครับ ในเรื่องของเดี๋ยวมาดูนะครับ ในเรื่องของตัว ขออนุญาตเปิดหน้ารอก มาดูข้างในก่อนนะครับ ฝาปิดรอกใหญ่นะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับนี่ครับก็ฝาปิดรอกนะครับ นี่ก็คือส่วนด้านในนะครับ ก็ไม่ได้มีแผ่นยางหรืออะไรนะครับ กันน้ำเข้านะครับ ถ้าซื้อไปตีงานทะเลก็ต้องระวังเรื่องนะครับ การรักษาความสะอาดนะครับ ใช้งานเสร็จก็ควรล้างนะฮะ โอเคนี่ครับก็ผ้าเบรกอยู่นี้นะครับ เป็นสามชั้นนะครับรองกันอยู่นะครับ เป็นผ้าสักหลาดครับผม นี่ครับก็นี่คือตัวสปูลนะครับทำมาจากอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะเบาอยู่พอสมควรนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวสร้างคลิปเสียงนะครับ ซึ่งผมเข้าไปดู รายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกว่าในเรื่องในเรื่องของหน้าเว็บนั้นเขาบอกว่าตัวเครื่องสร้างคลิปเสียงนี่เป็นรูปตัว V นะครับ V V System นะครับ ในเรื่องของ อสร้างเสียงได้อย่าง ที่เราฟังไปเมื่อกี้ครับ ก็เสียงก็อยู่โอเคอยู่นะฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าหน้าเว็บนะฮะบอกว่า เมื่อสร้างคลิปเสียงได้สวยงามแล้วเนี่ย คลิปเสียงที่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังลดในเรื่องของการ พันของสายได้อีกด้วยนะครับ โอเค ก็นี่ครับภายในนะฮะก็ประมาณนี้ ขออนุญาตประกอบเข้าไปนะฮะ โอเค นี่นะฮะ เยี่ยมเลยฮะ โอเคครับ หมุนครับ ลื่นเลยนะฮะ ก็นะครับในราคารอกเลย อันนี้ก็มีนะครับ ปิด ทิศทางเดินนะครับหมุนหน้าหมุนหลังซ้ายขวานะครับ นี่นะฮะ นะครับดูการหมุนซะก่อนนะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงก็ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดน้าๆที่สนใจนะครับรอกราคาขนาดนี้นะครับใช้งาน สบายๆนะครับดูแข็งแรงทนทนบึกบึนแล้วก็การออกแบบรูปทรงที่ดูสวยงามก็ WEEBASS ก็น่าสนใจครับตัวนี้ครับ WEEBASS นะครับโตเกียวนะครับก็ ก็โอเคครับลูกปืนมาก็ให้มาห้าลูกเนี่ยก็ถือว่า ให้มาเยอะอยู่พอสมควรนะครับรอบก็แคสเหยื่อนะครับก็ ก็กำลังดีครับรอบ ห้าจุดสอง ครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปครับ ก็เหมาะสำหรับการตีเหยื่อ cast นะฮะแต่ถ้าเกิดไปตีงานชายฝั่งก็ควรที่จะ อาจจะต้องหมั่นล้างรอกด้วยบ่อยๆนะครับ โอเคครับผมก็ ก็ดูน่าสนใจครับผมก็ ที่เหลือก็ผมก็ต้องนะฮะเมื่อผมขออนุญาตรีวิวเสร็จแล้วเนี่ย ก็ อาจจะต้อง พรุ่งนี้ก็ จะเอาสายเข้าไปในรอกให้ นานา เอฟ ซี ที่อยู่พังงาแล้วก็ส่งคืนนะครับว่าจะ ทำงานโหลดสายให้เสร็จก่อนปีใหม่ครับ ส่วนที่ของตัวรอกนี่ก็ถือว่า คุ้มค่ากับเงินครับแล้วก็ดูน่าใช้งานครับเบอร์ สามพัน นะครับ กับการหมุนลื่นๆนะครับเก็บสายงามๆแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะครับแล้วก็ขอบสปูลก็มีความลาดเอียงอยู่พอสมควรนะครับช่วยในเรื่องของการส่งสาย โอเคครับ หากว่าชอบคลิปนี้นะครับหรือ มีข้อติชมอะไรนะครับแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ แลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกนะครับ ต้องรบกวนนาๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตาม ช่องให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ